สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมได้ทีเด็ดมาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับสำหรับรุ่นแรกพระสมเด็จรุ่นแรกเสาห้าของหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้ได้มา8องค์พี่ชายนะครับโอ้โห บอกเลยว่าหายากมากนะครับ ที่ได้มา8องค์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะมาชมพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ แบ่งปันนี่นะฮะแบ่งปันแค่องค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับ องค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ได้มาเพียงแค่8องค์เท่านั้นนะพี่นะรับประกันการันตีพระแท้ครับ นี่ฮะวันนี้ได้มา8องค์พี่ชายองค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับผมคิดแค่องค์ละ500บาทเท่านั้นพี่ชายนะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับหรือเรียกว่ารุ่นแรกเลยก็ได้นะครับนี่ฮะรุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับผมเคยเอามารุ่น2เอามาผมเคยรุ่น2มานะเมื่อเปิดเมื่อ2อาทิตย์ก่อนได้นะครับรุ่น2อันนี้เป็นรุ่นแรกนะพี่จ๋านี่ครับรุ่นแรกนะนี่ ฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะให้พี่ได้รับชมฮะ นี่ฮะ สวยๆนี่ครับนะ นี่ฮะ นี่ครับมีแปะทองนี่ครับแปะทองนี่ฮะรุ่นหนึ่งนะพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยครับพี่ชายสำหรับรุ่นหนึ่งนะครับองค์ละ500บาทนะครับ นี่อันนี้องค์แรกนะครับนะลองเลือกดูนะผมมีมา8องค์เท่านั้นนะพี่นะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ องค์ละ500บาทนะครับ2องค์ผมคิดเพียงแค่2องค์ผมคิดเพียงแค่900นะครับนะได้มาแพงนิดหนึ่งพี่ชาย อันนี้รายการที่2นี่ครับ องค์นี้องค์ที่2นะพี่นะนี่ฮะคู่ละ900บาทนะครับองค์ละ500นะพี่นะได้มาแพงนิดนึงนะครับรายการนี้เป็นรุ่นของปี63นะครับ นี่ฮะเนื้อผงเก่ารุ่นสมเด็จเสาห้านะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ารุ่นหนึ่งนะครับนี่รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่2นะครับรายการที่3นะครับนี่ฮะ นี่เนื้อผงเนี่ยฮะนี่ผสมตะไบทองนะครับ ทาทองใต้ฐานนะครับ จะสร้างน้อยนะพี่นะรายการนี้ฮะรายการนี้เป็นรายการที่3ครับ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่3นะครับนะองค์ละ500บาทนะพี่นะมีมาแค่8องค์นะครับนานๆทีจะหาได้ครับ นี่ฮะย้อนไปเมื่อ5ปีแล้วครับสมเด็จเสาห้ารุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะรุ่นหนึ่งนะนี่น้องเคยได้รุ่น2มาที่แบ่งปันที่พี่องค์ละ400 350ฮะอันนี้ขอเขามาจริงพี่กำไรบวกนิดเดียวจริงๆฮะ เอาไปพี่ชายนะครับองค์ละ500นะคู่ละ900พี่ชายรายการนี้รายการที่3นะครับนะเก็บได้รีบเก็บพี่ชายนะครับได้มาเพียงแค่8องค์เท่านั้นนะครับ ต่อมารายการที่4ครับ นี่ฮะ รายการที่4ครับรายการนี้ฮะ นี่นะพี่ลองเลือกดูนะว่าพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะพระผงสมเด็จน่าจะเป็นใบลานนะพี่นะ ผสมตะไบทองนี่ครับฐานทองนี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นรายการที่4ครับ นี่ฮะ เห็นว่าจัดสร้างน้อยนะพี่รุ่นนี้นะฮะเมื่อ5ปีที่แล้วนะพ.ศ. 63นะพี่นะ รายการนี้รายการที่4นะพี่จ๋านี่ครับ ต่อมารายการที่5ครับโอ้โหนี่ฮะรายการที่5ครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับองค์นี้รายการที่5นี่ครับ นะพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะครับลองเลือกรับชมดูนะครับ องค์นี้รายการที่5ครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6ครับนี่ ฮะรุ่นหนึ่งนะพี่ชายอยากให้พี่ได้เก็บกันนะครับ รุ่นหนึ่งอยากให้พี่ชายได้เก็บกันนะครับนะ เหมือน พิมพ์นะเหมือนพิมพ์จะเหมือนจะกว้างกว่ารุ่น2หรือเปล่านะนี่ฮะเพราะดูเหมือนใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ รายการนี้นะครับรายการที่6นะครับ สวยงามมากนะครับนะต่อมารายการที่7ครับ นี่ครับลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับรายการนี้รายการที่7ครับ นี่ฮะ รายการที่7นะครับใครจะฝากเลี่ยมได้นะ นี่ครับฝากเลี่ยมถ้าเอาเลี่ยมคู่1,000นะครับ1,000เลี่ยมให้2เลยแต่ถ้ายกคู่ไม่เลี่ยม900นะครับองค์เดียว500นะครับ ค่าเลี่ยมประมาณ100นึงพี่จะช่วยออกให้นะครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่7นะครับ นี่ฮะลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับพระเก่านะครับถือว่าพี่คนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก็บที่เก็บดีอยู่นะถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่8ครับ รายการที่8เป็นรายการเนี่ยฮะนี่ฮะองค์ที่8นะฮะ นี่ฮะเนื้อใบลานผสมผงตะไบทองนะพี่นะ แล้วก็ทาทองด้านฐานนะครับทาทองฐาน นะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่8นะครับ องค์ที่8องค์สุดท้ายครับพี่นะลองเลือกชมดูนะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆนะครับขอแจมนิดนึงนะขอแจมเป็น รุ่นนี้หน่อยนะครับรายการที่9ขอแจมหน่อยพี่นะเป็นพระศิวลีเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะฮะ พระศิวลีเลขคนเบอร์หมายเลข7ครับนะมีกล่องนะมีกล่องครบนะพี่นะองค์ละ250 บาทนะครับได้มาประมาณ1ได้มาองค์เดียวนะครับแล้วก็สมเด็จแหวกม่าน สมเด็จแหวกม่านเข้าอีก3ฮะแล้วก็รายการนี้ครับรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังลงยาชมพูหน้าหลังเลขคุณเบอร์447ครับรายการนี้ก็250 บาทนะ250 บาทนะพี่นะรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาฟ้าฮะหน้าหลังเลขคุณเบอร์538ครับนี่ฮะ รายการนี้รายการที่11นะครับ250 บาทเหมือนกันพี่คู่ละ400นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับนะเลขคุณเบอร์เลขนะ47ครับรายการนี้นะเนื้อทองแดงรมดำลงยาม่วงทึบฮะ รายการนี้รายการที่12นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับนะ แต่ EP เย็นนี้ก็มีประมาณนี้พี่ชายนะครับ เดี๋ยวลองเลือกรับชมดูแล้วกันนะครับ นะครับนะรุ่นหนึ่งนะครับ เก็บได้เก็บพี่ชายกับพระสมเด็จนะครับ หายากๆแล้วนะครับนะ ยังไงวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP เย็นนี้กับจับมาแบ่งปันก็จัดให้ราคานะครับในรายการพิเศษแบบนี้พี่นะ ก่อนไม่ได้หาง่ายนะครับสำหรับรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับยังไงก็ฝากขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ